สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะพาทุกๆท่านนะครับ ไปดู ม่อนไข่นะครับ หรือเซียนท้อนะครับ หรือชื่ออะไรต่างๆที่เรียกได้หลาย ๆ อย่าง แล้วแต่ภูมิภาคจะเรียกกันนะครับนี่ครับต้นอยู่ข้างหลังผมนะครับ เห็นไหมครับลูกสีเหลืองๆนะครับ เราไปดูกันครับ ครับลักษณะใบก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนลูกนะครับ เดี๋ยวผมพาปีนขึ้นไปดู นี่ครับ กำลังเหลืองนะครับผม ส่วนที่กำลังออกดอกใหม่ก็เยอะครับเนี่ยมาเห็นไหมครับ เนี่ยดอกเยอะแยะเลย ก็จะประมาณนี้ครับลูกเซียนท้อนะครับ หรือม่อนไข่นะครับ